เราไปกันเถอะ ระดับสอง
เอา ลิฟต์ <laughs>
แต่เนี้ย จะบอกเลย เป็นสถานี ดับเพลิง เราต้องมารอดเอาชีวิตที่นี่ให้ได้
โอเค
เว้ย ดับเพลิงเดี๋ยวมันจับเรามา เก็บตก
เล่นดีกว่า
ปาร์ตี้กันเถอะ ปาร์ตี้เงินห้าสิบ ห้าสิบจะเอาไปซื้ออะไรได้
พี่มี ร้อยสามสิบห้า
นั่งจักร นั่งจักร
นอกจากไม่ต้องซื้อ
นั่งจักร นั่งจักร นั่งจักร
เริ่มแล้ว
ต่อย
อุ๊ย แบบง่ายเหรอ เบสิกเหรอ
เบสิกมาก
แบบเบ
เบสิก
สิกก็
มาก
อุ๊ย เมื่อกี้มองไม่เห็นหลุม
เอา กี้จะโดนข้างๆเป็นเลเซอร์อะ ข้างๆตรงของหลุมอะเป็นเลเซอร์
เราเยอะ
ข้างๆมันเป็นเลเซอร์
นี่พี่ใช้
ใช้อะไร
การกระโดดแบบ เร็ว
กันกระโดดเร็ว จะบอกเลย
พี่กลัว
ว่าตรงเส้นเนี้ยมันจะแตก
พี่กลัวเส้นฟ้า กับเส้นชมพู
แกกลัวเส้นเหลือง
มาก เย้พี่จะที่สอง รออยู่นะ
เย่
เดี๋ยวๆมาเดี๋ยวๆ
อืม ไม่ทัน